โอ้ก็เหมือนบ่มีเวียกคือตูนี่แหละ
สบายดีเขาสีจันทร์
เออ โอ้ยพวกบักสีดาไล่ลาย
วันนี้ วันนี้เราก็มาเที่ยวเขาชีจันทร์ ปักสีดากันหลายหลาย
โอ้ สา
อืม
โอ้โห
โอ้โห ทำไมใหญ่จัง
เขาเขาแกะสลักที่หน้าผาพระพุทธเจ้าแกะสลักที่หน้าผา
ทำไม
จะพาทุกคนไปเที่ยวเออ
อู้ดอกตะวันด้วย มันดองคือเขาแป๊ะแตะเปิดแซ่
ไปไปตอนนี้ทำเวลาน้อยหนึ่งเนาะ
ก็คือ
ห้าวิ
ไปแล้วก็ไทยส่วนตัวไทยโม
ไม่ไม่เกินยี่สิบนาทีนะ แม่เขาสีจันทร์โอ้นี่
ดอกทานตะวันด้วยพี่
ดอกตะวันก้มหน้าแล้ว
เออ
ก้มหน้าแล้วมัน
มันเมามันเมา
มันเมาเมื่อคืนมันกินลาย
เออ ต้องเดินขึ้นมันเมาไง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  โอ้ แลนด์มาร์คที่สร้างเองง่ายนิดเดียวเนาะ
อืม ดังได้อ่ะ
เออดังได้ถ้าเรา ช่างคิดนะช่างคิดสร้างมันก็ดังได้
อืม แต่ดูแล้วคนจีนจะมาทำมากกว่า ก็ทำ
โอ้สบายดีคนตัวว่าตอนนี้อากาศมาฮอตแล้วเนาะเข้าสีจันทร์ซึ่งเป็นเข้าที่ แกะสลักพระพุทธวาส สีดิ กธาตุเนาะ โอ้ เรามีภาษาจีนเนาะน่าจะเป็นการความ อีกอย่างสักอย่างแล้วเนาะ จีน พระบรมราชินีนาถเรียกโดยย่อว่าพระราชธาตุอิฐของพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้อธิษฐานไว้ก่อนปรินิพพาน อ่านดูด้วยกันนะครับ โอ้ย เกือบสะดุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ไปดูเขาสีจันทร์โอ้
มานี่แล้วมาทางนี้ทางนี้เอาขวดนมมาให้แม่ เอาขวดนมมาให้แม่
เนี่ย
นี่มาทางนี้พี่เอมาทางนี้แล้วเร็วๆ
อะไรทำอะไรทำอะไร
ไปไปพี่เอไปทางโน้นแล้ว
เป็นจังไดเนาะทีมเจ้าบ่าว
<laughs> มีความสุขมากเลยครับ
เที่ยวหลายที่มากเลยใช่ไหม
เออ
มาที่ไทยเนาะ ที่ว่าเฮามานี่ ได้ไปไล่บอลได้ที่ มื่อนี้ก็คือมาที่เขาสีจันทร์พระพุทธรูปแกะสลักที่หน้าผา เดี๋ยวจะพาทุกคนไป เบิ่งทีข้างในโอ้นี่มักไห โอ้ผู้นำจะสุกเราได้ดิ ทำอะไรทำอะไรทำไมมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวฝรั่งเอานะ เดินไปด้วยกันทุกคน โอ้ ถือว่า โชคดีนะครับแบบว่าออกจากระยองมาก็คือ นะต้องเข้าซีจันทร์เราก็จะไปสวนนงนุช หลังจากนั้นก็จะยิ่งยาวไปฮอด เพชรบูรณ์เลยนะ ถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ จะต่อ จะต่อไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จะจะไปบ้านสวน ทับดีของแม่เจนจิราฐานดีและพ่อโอเนาะ ที่อยู่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อนจะไปเราก็ได้มาแวะ เที่ยวหาเด็กๆมาเที่ยวเบิ่ง พระพุทธรูปแกะสลักสนาผ้าเนาะ อู้ใหญ่มาก สวยด้วย เก็บภาพที่ระลึก ภาพเป็น ภาพเป็นยัง
นี่ไง
มาหนูหนู
ไปย่างไปทางไหนเลยทางล่างมันก็มี
มาถ่ายคุณยายไหมลูก
มองเลยคือว่ามีอยู่นะ
อุ้มที่ลูกอุ้ม คุณอุ้มอุ้มหลาน
อู้ สาธุ
หนึ่งสองสามพี่แก้วขอได้
นิ้วด้วยนิ้วด้วย
บุญนำแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเค
คุณคุณพี่
คุณพี่เร็วคุณพี่
กลับไปเนี่ยเลย
ผู้หญิงผู้หญิง
พระพุทธรูป
มาน้อง
ใหญ่มาก
น้องนัดเร็ว
มามาคุณพี่
ๆน้องนัดมาก่อนน้องนัดเร็วๆน้องนัด
ไปเลยเข้าไปเข้าไป
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม รวมกลุ่มน้องนัดมาเร็วรอน้องนัดก่อน น้องนัดเร็ว
สองเครื่อง มือไม่พอ
ท้ายเธอละเครื่องว่ะ
จะให้พี่เจส่งให้ก็ได้
หนึ่งสองสาม
ร้อนมากทุกคน
โอ้ได้เข้า ไอโฟน สิบห้าด้วย
เอาเครื่องส่งให้กัน น้ำลุกเข้ามา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ปิดได้เลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
เอาไปส่งเอาเลย
ไปที่ใกล้ๆก่อนให้มันให้มันใหญ่ๆ หลังจากบันทึกภาพแล้วครับเดินต่อ โอ้ แขกก็เยอะแยะเป็นคนจีน เหมือนอะไรปวดจะเดินหน้าเท้า อ่าส่วนมากจะเป็นคนจีน ต่างประเทศก็เยอะ ฝรั่งฝรั่งเยอะแยะ พระพุทธ อ่านว่ายังไงครับแม่ อย่างนั้นน่ะพระพุทธ
อ่านว่าพระพุทธมหา ลาอะไรนะ
บังต้นไม้
<coughs> มหา วชิ ละ อุตตะอุตตโม
อุตตโม
พาดสาลาด
ธาตุสลาด
เออพาดพาด ศาสดาพาดศาส
ธาตุศาดา ศาสดาไหมแม่
อ่าผาดศาสดาเดี๋ยว อ่านเต็มเต็ม
ศาสดา
พระพุทธมหา
พระพุทธมหา
ทิทิราชที่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันบาง
มันบังต้นไม้ต้นไม้เนี่ย
พระพุทธ พระพุทธมหา มหา ชิละ
ศิลาธาตุ
ชิละ
โอศาสดา โมได้ไหม
โอ อุตตโม
อุตตโมศาสดา
ธาตุศาสดา
ฝรั่งก็ถ่ายรูปเยอะแยะ
เที่ยวเขาก็เก็บภาพเป็นที่ระลึก
<laughs> ครับ คนจีนก็มีด้วย
ส่วนมากจะเป็นไต้หวัน
ไต้หวันจีนเนาะ
อืม ประมาณ
ส่วนมากจะเป็นไต้หวัน
นู่นพระก็มี
โอ้
พระธรรมกายไหม
อ๋อ โอเคครับแดดร้อนมากนะนะ ส้ม นี่มัน นี่อีช่างนี่แหละเดี๋ยวขอขอเบิ่งก่อน น่าจะเป็นศิลาโอ้ มันมีอยู่นี่เนี่ย อ่านนะครับ พระพุทธมหา ศีลอุตตโม ศาสดา โอ้โหอ่านผิดหรืออ่านผิดนะ ร้อนมาก สวย แดดฮ้อนแดดฮ้อน เอ้าถ่ายรูปถ่ายรูป
มาเลย
มาหนูหนู หนู
เป็นทีมงานเลย
มาเร็วหนูมา
ทำอะไร
โอ้ยแล้วว่า
โอ้ <laughs> เตะ เออเอาบนนำไทยมาสนุก
เอาเอาดีๆแม่
เออ เอาเอาเลย
ไปไปเข้าไปเถอะ
<laughs> เหมือน เหมือนเล่นซ่อนแอบ
ได้เลย พูดอะไรวะเธอทำอะไรวะ
อ่า
ไม่เกี่ยวกับตรงบงอะไร
โอ้
มันต้องร่อน
ทุกคนเราก็คือพาทุกคนเที่ยวชม
มันต้องร่อนหรือว่าเป็นเสื้อน้องน่ะ
อีกหนึ่งบรรยากาศที่อยู่ พระพุทธรูป หินแกะสลัก นี่ก็ สำหรับก็ถือว่าคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเลาะชมคืนนั้นเนาะสำหรับเราก็จะเดินทางต่อไปที่สวนนงนุช เนาะ แล้วก็จะเดินทางไปที่เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์จะไปพักอยู่ที่เพชรบูรณ์นั้น สองวัน ก็จะกลับที่ลาว <laughs> วันนี้ก็มากับคุณแม่ อรุณศรีด้วยครับ เราก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่พาทุกเขามาเที่ยวมาเห็น
จ้า ยินดีต้อนรับค่ะ
สถานที่สวยๆครับ
แล้วก็ค่าถนนด้วยห้าพันบาท
เออแม่ก็ได้สนับสนุนค่าถนนทำที่เข้าที่หมู่บ้านเผาตองเหลืองอีก ห้าพัน บาท
แล้วก็การอ่าการอยู่การกิน
เออ การสนับสนุนการอยู่กินเนาะที่ต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลย ทุกอย่างเมื่อเช้าก็ทานกาแฟด้วยมาอาหารเช้าด้วยเนาะ
ค่ะยินดี
คงหมดไปหลายตังค์แน่
เมื่อ
ไม่เป็นไร
เมื่อวานนี้ก็หมดเป็นหมื่น
<laughs> ต้องขอบคุณนะครับ
คน
กว่า
คนหน้าแข้งพ่อไม่รู้
<laughs> ต้องขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่คนหน้าแข้งแม่นะ
วันนี้ก็ถือว่าจะเป็นคลิปที่มีความสนุกมากครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่สวนนงนุชอีกรอบแล้วก็จะไปต่อที่เพชรบูรณ์ แล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สบายดี บ๊ายบาย